ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
เฮ้ย
คิดถึงญี่ปุ่นไหม
คิดถึงมากอ่ะ
เหรอ
เพราะช่วงปีใหม่
เนี่ยตอนนี้เลย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไอ้หมอนี่ไม่เคยอยู่เมืองไทยเลย
หนูต้องอยู่ที่
ไม่เคยอยู่
คือนี่ก็ไม่ได้ไปมา3 ปีแล้วครับ
แล้วมันที่เขาไม่ได้ไปมา3 ปีนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดเลยนะ
ฮะเป็นไงฮะ
เพราะอะไรครับ
เกี่ยวกับจนครับ
ครับผม
มันจนจริงๆครับตอนนี้
โอ้
ตั๋วเครื่องบินแพง
คิดถึงมาก
ตอนนี้คือ อยากเราคิดถึงบรรยากาศหนาวๆที่เราเคยไปทำงานด้วยกันนะครับ
คุณคิดถึงไหม
ผมคิดถึงออนเซ็นมาก
เหรอ
ผมคิดถึงอากาศคิดถึงความเย็นคิดถึงไอติมคิดถึงเนื้อผมอยากกินเนื้อเขามาก
วันนี้คุณได้สมใจเลย
โอ้เจ้าสกิเดสกา
จริงๆวันนี้คุณสมใจวันนี้จะได้ทานเนื้อนะฮะท่านผู้ชมแต่เป็นเนื้ออีกแบบหนึ่งที่ท่านต้องเป็นคนที่พิเศษจริงๆนะจะได้ทานแล้วมันเป็นความอร่อยแบบญี่ปุ่นจริงๆ
ครับ
คือก็ชาติไหนผมก็ยังไม่เห็นว่าใครทำแบบนี้ลักษณะนี้เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ลองมาดูกันเลยว่าเป็นไรร้านนี้ชื่อร้าน Tamaruya Honten เมนูที่มาสอนในวันนี้เขาชื่อว่า Wasabi Yukke
Yukke
Wasabi Yukke
ยุเกะ
ขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณลักษณ์วงใหญ่จากร้าน Tamaruya Honten ครับ
เชฟรักคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟสวัสดีครับเชฟ
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชฟ เชฟด้านนี้เลยครับอันนี้ช่องผมครับเชฟเชฟด้านนี้ครับเชฟอย่ามาแย่งตำแหน่งผมเชฟ
ครับผม
รักครับรักครับร้าน
ครับผม
Tamaruya Honten อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตึกฟิโก้ เพลสที่อโศกสี่แยกอโศกนะครับชั้นหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับร้านเราขายอะไรบ้างครับ
ขายพวกเนื้อวากิวทุกตัวเลยครับผมเป็นเนื้อที่พรีเมียมมาจากส่งตรงมาจากญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เกรดดีมากๆเราคัดพิเศษเพื่อเมนูตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็น
ครับ
signature ที่ร้าน ที่ ลูกค้ามาต้องสั่งทุกคนนะครับผม
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อันเนี้ยเหรอ
ครับผม
วาซาบิ
ยุเกะ
ยูเกะนี่ครับผมครับผม
ยุเกะเนี่ยนะ มันแปลว่าอะไรคุณ
มันเป็นวาซาบิ เนื้อสดที่เนื้อของโรสนะครับหั่นเป็นเส้นเนื้อสะโพกนะครับแล้วก็หั่นเป็นเส้นปรุงด้วยเครื่องเทศแล้วก็มีแตงญี่ปุ่นแล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นเป็น signature ใส่ข้างๆด้วยนะครับผม
ผมเล่ายุเกะอย่างนี้ครับยุเกะจะเป็นการทานอาหารญี่ปุ่นนะถ้าคำว่ายุเกะนะคุณผู้ชมครับจะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ จะเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นดิบ
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้กับตัวเนื้อวัวกัน
ครับ
แล้วก็จะมาทำเป็นดิบๆเงี้ยทานกับไข่สด
อ๋อ
เป็นของว่างก่อนที่จะเริ่มตัวหลักนี่คือยุเกะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ของอันนี้คือเป็นที่มาของอะไรนะ
ยุเกะ
ยูเกะ
ยุเกะ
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 YUKKE
ยุเกะ
ยุเกะ
ยุเกะ แต่เราเห็นว่ามีไข่ดิบด้วย
ใช่ใช่ใช่มันจะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆเรามาดูว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะดูซิว่าท่านจะเป็นคนพิเศษแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับผม
Wasabi Yukke ครับ นี่ร้านของเขานะครับอยู่ที่
นี่ที่ร้าน อยู่ที่ ตึกฟิโก้เพรสนะฮะชั้น1สี่แยกอโศกครับผม
ครับผมเดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะครับนี่ครับเนื้อวากิวนะฮะสันในด้วยนะสะโพกเอามา
เอามาหั่นสไลด์บางๆแล้วก็หั่นเป็นเส้นนะครับผม แล้วก็ปรุงด้วยนะครับงานะครับ แล้วก็พริกไทย1ช้อน ชานะครับผม
พริกไทยดำเนี่ยนะฮะดำป่นแล้วก็
ใช่ครับผม แล้วก็ซอสน้ำทะเลของร้านนะครับสูตรพิเศษ1ช้อนชาเหมือนกัน
เขาเรียกทะเล
ทะเลนะครับแล้วก็น้ำมันงาญี่ปุ่นด้วยครับ
ครับน้ำมันงา อ่าฮะ
1ช้อนชานะครับคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ใส่วาซาบินิดหน่อยนะเพื่อความหอม
อันนี้วาซาบิสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
สด
ครับผม
เคล้าให้เข้ากัน
แล้วก็ ใช่ครับวางลงไปแล้วก็ทำเป็นหลุมนิดนึงนะฮะเพื่อจะใส่ไข่แดงนะครับผม
ฮะ ไข่ไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไข่ไก่ญี่ปุ่นป่ะ
<laughs> เป็นไข่ไก่ญี่ปุ่นฟาร์มปิดนะครับผม
อ๋อ
ครับผม
นี่แล้วก็
แล้วก็ใส่ด้วยวาซาบิดองนะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ด้วยแตงกวาแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นซอยข้างๆนะฮะ เป็นอันว่าเสร็จพิธีครับผม
แล้วก็จะกินก็เอางาขาวแตะลงไปหน่อยดูสีสันสวยงาม
แต่ใช่ฮะ ใช่ครับ เพื่อความสวยงามครับผม
นี่คือวาซาบิยุเกะครับ
ยา ยุเกะครับผม
นี่
ไม่เคยเจอมาก่อน
คุณกล้าป่ะ
ฮะ
คุณกล้าป่ะ
กล้าครับ
จริงป่ะเหรอ
พี่ วันนั้นพี่โก้ก็พาออกกินอะไรนะชื่ออะไรนะ
จุ จุ
จุ จุก็อีสานนะ
ใช่แต่ว่าเป็นเนื้อดิบๆแบบไทย
อันนั้นแบบไทยไง แบบไทยๆแต่อันนี้อ๋อแต่นี่มันแบบว่า
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นบอกท่านผู้ชมนี่ก่อนวาซาบิต้องใช้วาซาบิสดจริงๆนะวาซาบิสดก็คืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมเอามาฝน
เป็นต้น
อย่างเงี้ยเนี่ยฝนออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้อย่างนี้นะครับเป็นวาซาบิสดสดสดเลยนะครับ
อ๋อ ว่าเป็นหัว
มันเขาบอกมันจะเพิ่มความหอมมากแล้วส่วนวาซาบิดองนี่ที่ใช้ก็ใช้เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้น
ครับ
เนื้อที่ใช้ต้องเป็นเนื้ออย่างดี
ใช่ครับพรีเมียมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับผม
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อโรสนะครับเนื้อสันใน
รส
ครับผมช่วงสะโพกครับ
สันใน ช่วงสะโพก
ใช่ครับผม
เป็นวากิว
อ๋อ
วากิวครับผม
โอ้โห มัน
ขออนุญาตฮะ
ทนไม่ไหวแล้วฮะต้องถอน
เดี๋ยวมันเริ่มต้นยังไงเชฟครับมันต้อง
เชฟครับ
มันกินยังไง
คลุกเคล้าเลยป่ะ
คลุกเคล้าเลยครับ
นี่เลยใช่ไหมจึกนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับ
ในภาพนี้คือ
ใช่ครับ
Wasabi Yukke นะครับจากร้าน
ครับผม
Tamaruya Honten นะฮะคุณผู้ชมครับก็
ครับ
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะฮะก็ตัว
นี่คือประมาณ1จานที่ร้านทำถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
อย่างนี้เลยมั้ย1 จานเท่านี้
ใช่ใช่ครับอย่างนี้เลยครับ
กินกันกี่คน4คน5คนเหรอ
คนเดียวก็พอครับผม
เฮ้ยจริงว่ะ
ครับผม
ใช่
กินคนเดียวเนี่ยหมดนี่เหรอ
ครับผมครับผม
กินคนเดียวหมดนี่ไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วดิ
โอ้โหไม่พอละครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
เอาละ
แน่นนะเชฟ
มันเยอะมากนะเชฟนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก่อนคุณโก้
ครับ
นี่ นี่คือเนื้อวัวสดนะครับ กินใส่ไข่แล้วก็มีงา แล้วก็มีวาซาบิ
โอ้โห
อืม
ไม่ต้องพูดเล่นแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็กินก็ไม่ได้ตั้งใจนะฮะก็กลัวอยู่
<laughs> ยังกลัวๆอยู่
ก็กลัวอยู่แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วฮะ
ยังกลัวๆอยู่ เมนูนี้นะคุณผู้ชมครับ เวลาเรากินอาหารเนี่ยถ้าเจอยุเกะเนี่ยจะเป็นเมนูเปิดแรก ๆ เพื่อให้ลิ้นเราเนี่ยรับรสของความสดของวัตถุดิบค่อนข้างจัดๆเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวที่วัยรุ่นชอบน้ำมันงอ ไม่หาใช่ไหมโอเคไม่หาโอเค
ไม่หา
ตัวงาก็จะเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาครับผม ไม่หาใช่ไหมโอเคโอเค ลองละ นี่
ความจริงไม่ต้องพยายามมากก็ได้นะกินเลยเถอะครับกินเลยครับ
อ๋อเหรอครับ อ๋อกินเลยเหรอครับ
โอ้โหท่านผู้ชมตั้งแต่ที่คุณอ้อทานเข้าไป ผมพูดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากพูดได้ว่ามันอร่อยฮะมันผิด
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
คาดนะมันอร่อยเลยอ่ะ
คือตอนแรกคิดว่า เราก็ยังคิดกันนะคือเนื้อดิบของประเทศไทยอ่ะเรารู้ว่าเรากินได้จริงๆแหละ แต่ว่าเนื้อดิบของญี่ปุ่น เราก็เคยกินแต่สเต็กนะเคยกินแต่ อาก็คิดเหมือนหนูแหละ
ใช่ แต่พอกินเข้าไป มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ตัวเนื้อนุ่มมากแล้วมีความเด้งอยู่ในตัวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเหนียวอยู่ในตัว ไข่สดที่เข้าไปเนี่ยเคลือบทำให้มันมีกลิ่นที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นน้ำมันงาที่แล้วก็งาเม็ดขาวๆที่เกาะอยู่ตามเนื้อเนี่ย
โอ้โห
มันทำให้เรากัดแล้วมีน้ำมันงาแตกโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอยู่ตามฟันเนี่ยมันก็จะกลมกล่อมขึ้นไม่คาวนะฮะ คุณอย่าเพิ่งคิดว่าคาวนี่ไม่คาวนะครับ
คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ นี่คือคำที่4แล้วนะครับ
<laughs> เชฟก็ถามเพิ่มเติมที่อยู่ในอันนั้นที่โรห่อข้าวอันนั้นเราเรียกว่าอะไร
กิวซูชินะครับตรงนี้จะเป็นกิวซูชิ
นี่ซูชิ
นะครับผม
กิวคือเนื้ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะชูชิก็คือทำเป็นอาหารชูชิเป็นอาหาร
สนใจไหมฮะ
ข้าวปั้นนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวหนูหยิบก็ได้
ตัวนี้ลูกค้าสามารถ
ไม่เป็นไรครับ
burn ได้
อ๋อ
เป็นเมนูที่ร้านเหมือนกันนะครับที่
ได้ครับ คุณใช้ตะเกียบคุณได้เลย
signature อีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับขออนุญาตนะฮะ
ทำไมเขาเอาไปทั้งแถบแผงเลยครับ
อันเดียว
เขาอันเดียวเขาหยิบมาอันหนึ่งเขาจะลองดูว่าอะไรเป็นอะไร
นี่คือ Tamaruya Honten นะฮะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเมนูแบบเนี้ย เมนูแบบเนี้ยสบายๆแล้วก็วาซาบิที่เนี่ยจะเป็นวาซาบิสดเป็นต้นๆแพงมากนะ
แล้วก็ยังมีวาซาบิดองด้วยเพราะว่ามันทั้งกินทั้งสองอย่าง
คุณไตรภพ ต้องกินสองอย่าง
นี่คือความอร่อยนะอร่อยไหม อร่อยไหมข้าวน่าอร่อยไหมใช่ใช่เลยใช่ไหม นั่นไงนี่ใช่ไม่ใช่ดูดิ
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
มันใช่เลยอ่ะท่านผู้ชม มันใช่เลยอ่ะ
อร่อยคุณผู้ชม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลักษณ์วงใหญ่ขอขอบคุณร้าน
ครับผม
Tamaruya Honten
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ผมพูดจากใจจริงเลยนะฮะมันยากมากที่ผมจะกินเนื้อดิบๆอย่างนี้แล้วสดๆได้อย่างนี้แต่ผมบอกได้จริงๆว่าอร่อยจริงๆ
แล้วหลายคำด้วย ครับ
กล้าพูดว่าอร่อยจริงๆแล้วมัน เป็นคุณสมบัติของเนื้อซึ่งเรียกว่าอะไรถ้าอย่างนี้เรียก A5 มั้งนะ
ครับผม
ระดับนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันเลยอร่อยมากๆครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าไปลพบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดไปแล้วไม่มีคำว่าผิดหวัง
ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม
ไปร้านนี้สั่งปลาช่อนเผาและกินน้ำจิ้มแมงดาให้ได้
ผมบอกตรงถ้าน้ำจิ้มแมงดาแบบนี้นะผมยอมเป็นโสเภณีครับ <laughs> ปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวครับ น้ำสต๊อกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจากร้านแบบนี้เท่านั้น
น้ำหอมมากนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความเปรี้ยวที่แบบกลมกล่อม
ทำแบบมืออาชีพ
ปลาลิ้นมังกรต้มเต้าเจี้ยวนี้สูตรพื้นบ้านแต่ไม่บ้านนะคะ
นี่